แล้วน้องเขาหายใจไม่ออกฮะ ตาเริ่มเริ่มค้างแล้ว ผมวิ่งเลย แทกเลย ความที่เคยเคยเห็นในคลิปมันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะวิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลย ผมเดินเดินตรงนู้นพอดีเลยเดินกลับมา เออ ผมวิ่งเลย แทกเลย อันนี้หมูร่วงแล้วพี่นะครับ หมูร่วงแล้ว โหใจเสียเลยนะพี่ นึกว่าใครอะ เด็กเขากินหมู กินหมูแล้วทีเนี้ยติดคอติดคอแล้วทีเนี้ย ผมเดินผ่านไปพอดีเลยเดินผ่านไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมาเห็นแม่เขากำลัง แบบเหมือนกำลังตีลูกอยู่ครับแบบตบลูกอ่ะผมก็เลย จากด้วยความที่เคยเคยเห็นในคลิปเคยเห็นในคลิปว่า มันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะก็เลยวิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลยแล้วก็อุ้มน้องเขาอุ้มน้องเขาแล้วกระแทกประมาณสามสามทีสามทีแล้วก็เศษหมูเนี่ยกระเด็นออกมา
อืม
โหผมคิดแค่ว่า ต้องต้องต้องช่วยน้องให้ได้ฮะก็คือแบบ
อืม
ตกใจมือไม้สั่นหมดเลย
อืม
มือไม้สั่นหมดเลยว่าเฮ้ยมัน
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากลัวว่าน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบ
อืม ครับแล้ว
แล้วไปรู้วิธีการทำช่วยแบบนี้มามาจากไหนครับ
เออผมเห็นใน ยูทูบ ฮะ
ครับ
เห็นเห็นเห็นในในคลิปอะครับเห็นในคลิปอะเคยเคยมี แม่ลูกคนหนึ่ง เขาไปร้านขายยาแล้ว
อืม
เออพี่ผู้หญิงร้านขายยาเนี่ยเขาทำแบบอย่างที่ผมทำอะ
อืม
ใช่ผมก็เลยดูตรงนั้นแหละพอดูตรงนั้นเลยขึ้นมาในสมองปุ๊บก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยน้องเลยเด็กก็อยู่ประมาณสี่ห้าขวบประมาณนั้นนะฮะ
ครับ หลังจากเราช่วยไปแล้วเนี่ยน้องเป็นไงบ้างครับมีการร้องหรืออะไรยังไง
โหน้องก็ขวัญเสียครับทีแรกน้องตาค้างเลยน้องตาค้างปากปากซีดเลยก็
ครับ
อืม
น้องก็คงขวัญเสียฮะพอขวัญเสียปุ๊บผมก็ได้แต่ลูบหัว แล้วก็กอดน้องไว้แล้วก็ลูบหัวน้องเหมือนในคลิปเลยฮะนั่นแหละก็บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วลูก
ครับ
ครับครับ
ก็คือเหมือนกับน้องเขาเคี้ยวหมูไม่ละเอียดง่ายง่ายแล้วก็กลืนลงไป
ใช่ ใช่เคี้ยวหมูน้องเขายังเคี้ยวหมูไม่ละเอียดนะฮะแล้วก็เหมือนกลืนลงไปแล้วไปติดหลอดลมหรืออะไรเนี่ยฮะแล้ว
อืม
แล้วน้องเขาหายใจไม่ออกอะฮะหายใจไม่ออกพอหายใจไม่ออกปุ๊บเนี่ย ตาเริ่มเริ่มค้างแล้วพอตาเริ่มค้างแล้วก็เลยเราก็โหวิ่งมาเลย
อืม
วิ่งมา อุ้มน้องก่อนเลยแล้วก็จับ กระแทกปากปากปากเศษหมูร่วงปุ๊บ
อืม อืม
น้องก็เริ่มดีขึ้นหายใจโล่ง
ครับตอนนั้นลูกค้าในร้านเยอะไหมพี่
โหเยอะอยู่นะฮะลูกค้าเยอะเลยโห
ทุกทุกคนก็ตกใจหมดเลย
โหทุกคนตกใจครับผมผมเดินไปนี่มีแต่คนยกนิ้วโป้ง
เนาะ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยฮะ <laughs> ครับ ประมาณ